สวัสดีครับเรามาอยู่กับ GTA TARO นะครับกับแก๊งอะไรแก๊งสเปิร์มแต่ชื่อผมเนี่ยชื่อมาฟรี เรียกได้ว่าแดกฟรีอย่างเดียว นะครับ เราก็ลุยกันเลยพร้อมปืนพร้อมอะไรพร้อมแล้วแล้วก็ไปหาของฟรีกันเลย ลุย อยู่ในวะไอ้สัตว์ไม่มีใครเลยรถฟรีนะ แล้วก็จะสตาร์ทแบบไปแบบนี้ แล้วก็จะลงแล้วก็จะขับค้าง ทับค้าง เอ้ยเลย เฉย นะโอ้ดูมันทับ อู้ดูเกรียนมาก อู้เกรียนมากครับ ไอ้เหี้ยมาปุ๊บเกรียนเลยมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์ มาปุ๊บมึงเกรียนนะฮะ เจอกูเนี่ยไอ้เหี้ยเจอกู ดูยิงตายเลยไอ้สัตว์ เรียกว่าเกรียนมาฟรีกูใช่ไหมฮะ กล้าเดี๋ยวเอาใหม่ดิ ไอ้สัตว์ เหี้ยนี่ หนีใช่ไหมมึงหนีกูใช่ไหมสัตว์ รถแม่งมีน้ำมันไหมเนี่ย เอาฮะ อู้ปืนมันบวกเยอะนะไอ้นี่ มันได้ยิงทีเดียวตาย อีกอย่างเลย แค่นั้นไอ้นี่ เอาเฮ้ย ว่าอะไรขนาดนั้น มาฟรีก็โดนยิงฟรีๆเลยนะ ไอ้เหี้ยเอามา อุ้ยชาอะไรเงี้ยฮะ หัวร้อนแล้วทำให้กูหัวร้อนอะไรสัตว์ มาดิ ไหนมัน ล้มแล้วล้ม ล้มแล้วล้มแล้ว โอ้ได้ ไอ้ฟรีพวกฟรีๆเนี่ยฮะมานี่ มึงฟรีนักเหรอฮะ อู้ดูมันยิงไอ้เหี้ยไม่ได้หมอกเลยก็ปะทะกันเลยครับ แก๊งมาอันนี้ตัวมาฟรีผมฮะปะทะกับอะไรแก๊งสเปิร์มอะไรไม่รู้แก๊งไอ้ม่วงสีม่วงอะไรไม่รู้ โอ้ดูมันอะไรกัน เราดิมาฟรีนี่คือมาตายฟรีอย่างเดียวนะแบบว่าไปก็ตายฟรีๆนะ ไม่ง่ายนะว่า อู้ลมเลยนี่ตายฟรีแล้ว นี่เลยครับนี่แก๊งมาฟรีของเรานะ เราจะไปตายแบบฟรีๆ นี่แหละคือมาฟรีของแท้ อู้อะไรกันอะไรกันอู้มายิงเด็กไหม อะไรกัน อะไรกันอ่ะ อะไรอู้มาตายฟรีแล้ว ล้มไปเลย ตายฟรีกันเรียบร้อยเลยนะ มาตายฟรีกันอะไรแกงมาฟรีมาตายฟรีนะ ง่ายๆ อ้าวไปไม่ได้วะ มาตายฟรี อะไรมันจะอู้อะไรจะแหลกขนาดนั้นอะไรกันโอ้ มาฟรีตายฟรีอย่างเดียวเลยเนี่ย อะไรมันตายวะไอ้แบบพวก ตายแล้วเว้ยตายแล้ว มาฟรีให้เรา ยิงกับมาฟรีอ่ะ อู้มาฟรีอีกแล้วมาฟรีนะ แกงมาฟรีมาตายฟรีอย่างเดียวอย่างนี้ อู้ล้มเลยมาฟรี เราจะล้มเรื่อยๆแต่ทยอยตายเรื่อยๆนะแค่นั้นไม่สมชื่อแก๊งมาฟรีนะครับ เดี๋ยว เราจะฟรีๆทำอะไรก็ฟรีไปหมดตายก็ตายอย่างฟรี อู้ตายแล้วฟรีแล้วล้มเลย มาฟรีมาฟรีเนี่ย ออกไม่ได้วะอะไรโอ้ ยังฟรีไม่พอ เราจะบึ้นรถไปอย่างรวดเร็วนะ แล้วเราไม่อยู่ให้ฟรีแน่หนีฟรีก่อนหนีตายฟรีก่อน แค่นี้แหละ เราจะแบบเกรียนๆหน่อยครับ ไป ยิงแล้วยิงแล้วเอ้ย เราจะค่อยๆต้องเกียน นี่นี่นี่เกียนอย่างนี้ นี่เกมมาฟรีนะทำอะไรก็ฟรีๆไปหมดนะ เราเกลียน เราสายเกรียนอยู่แล้วนะครับ จะไปฟรีหายิงฟรีดีกว่า นี่ อู้มันจะใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียวเองอะไรวะเราใช้สูตรเดิม นะ เดี๋ยวนั้นเรามาฟรีอยู่แล้ว ผมก็แหลกเฉยๆไม่แหลกก็ฆ่าได้แล้วสบายสบาย อะไรกันเนอะล้มแค่นั้นทำไม่ได้ ล้ม วิ่งไปวิ่งไป เข้าบ้านเร็วลูกเรียบร้อยดีเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วรอดนะรอดนะ รอดแล้วเราก็เดินช้าไป มา แล้วเดี๋ยวนั้นล้มตื่น เลย อะไรนะ อะไรกันอู้อะไรตายเรื่อยๆเลยมาฟรี ฟรีจริงๆ อู้ลบเลยนะเราเริ่มตายเรื่อยๆแล้วทยอยตายครับ ทยอยตายไปแล้ว กี่ตัวเนี่ยอ้าวโอ้โหตายไป3-5ตัวแล้วนะ ทยอยตายเยอะนะ อุ้ยอันนี้นี่ อะไรอู้เราทับอะไรอู้เราทับ อะไรอู้อะไรยิงอะไรก็ไม่โดน มันคืออะไรฮะ เอาใหม่หัวเราะอะไรหัวเราะละ ลบเลยนะลบไปหมด ก็ต้องจบอย่างนี้นะครับเรามาตายฟรีกัน ก็คือ ง่ายๆก็คือมาฟรีนั่นแหละ นะก็ต้องนับแค่นี้